เป็นที่สังเกตนะคะช่วงวันถึง2วันที่ผ่านมามีเหตุการณ์ความไม่สงบต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นการลอบยิงลอบวางระเบิดหรือแม้แต่การเผารถยนต์เป็นการสร้างสถานการณ์นะคะ
ค่ะโดยหน่วยข่าวความมั่นคงก็แจ้งเตือนเจ้าหน้าที่นะคะต้องเฝ้าระวังเหตุรุนแรงหลังจากที่มีรายงานนะคะว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุได้รับการฝึกฝนเดินทางเข้าพื้นที่เพิ่มเติมค่ะ เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายซากรถยนต์ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครที่ได้จากการตรวจสอบพบว่าชื่อผู้ครอบครองเป็นหญิงชาวจังหวัดนครปฐมขาดการต่อภาษีมานานกว่า 5 ปีและยังเป็นรถที่ยังเหลืออีก1คันจากทั้งหมด2คันตามคำให้การของผู้ต้องหาชาวจังหวัดปัตตานีที่เปิดเผยก่อนหน้านี้นะคะว่าซื้อรถยนต์มาจากกรุงเทพพร้อมกัน2คันโดยคันแรกถูกจับกุมได้ขณะลอบนำชิ้นส่วนประกอบระเบิดเตรียมเข้าไปก่อเหตุในจังหวัดแถบชายฝั่งอันดามันเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ส่วนคันนี้ค่ะซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่อำเภอรือเสาะก่อนที่จะถูกลอบวางเพลิงบนถนนในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลสาวอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุต้องการทำลายหลักฐานเพราะเชื่อว่าภายในรถจะมี DNA ของผู้ร่วมขบวนการ
แหล่งข่าวจากหน่วยงานด้านความมั่นคงก็แจ้งนะคะว่าขณะนี้สมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรง 4 คนผ่านการฝึกฝนการสู้รบแบบหน่วยคอมมานโดจากประเทศเพื่อนบ้านเดินทางกลับเข้าไทยเตรียมก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่อย่าประมาทหรือเดินทางคนเดียวเพียงลำพังรวมถึงให้ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ล่อแหลมเป็นการเฝ้าระวังการก่อเหตุ สำหรับเหตุความไม่สงบในพื้นที่ยังเกิดต่อเนื่องค่ะเมื่อวาน 5 กรกฎาคมก็เพิ่งจะเกิดเหตุลอบวางระเบิดทหารกองร้อยทหารพรานที่ 4516 ขณะกำลังลาดตระเวนในพื้นที่ตำบลบางโงสโตอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเหตุการณ์นั้นก็มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บไป2นายนะคะ
ส่วนเหตุซุ่มยิง10ตำรวจโทธัญเทพสิกขาจารย์ผู้บังคับการหมู่ปราบปรามสภ.กรงปีนังจังหวัดยะลาวันนี้ผู้บังคับบัญชาพร้อมกับเพื่อนตำรวจเดินทางไปร่วมพิธีศพผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 วางพวงหรีดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวก่อนเคลื่อนย้ายศพไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านเกิดในจังหวัดตรัง โดยเหตุการณ์รุนแรงครั้งนี้เกิดขึ้นขณะที่10ตำรวจโทธัญเทพรักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณร้านสะดวกซื้อก่อนถูกซุ่มยิงด้วยอาวุธสงครามเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา คดีนี้พันตำรวจเอกต่อพันธ์ปุสันเทียผู้กำกับการสภ.กรงปีนังนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ระเบิดและเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่ 10 ยะลาเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืน M16 จำนวน1ปลอกสั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวนเร่งแกะรอยจุดซุ่มยิงพร้อมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบติดตามผู้ก่อเหตุค่ะ